ถ่ายให้หน่อยอีหนู
แนะนำตัวกันเด้ออ้าวถ่ายแล้วตัวนี้
เห็นละเห็นละสวัสดีค่ะ มามาชมสวนดอกไม้นำกันเด้อค่ะเด้อพี่น้อง
อ่ามาสวนหยังมื้อนี้มาสวนหยังสวนอยู่ไส
โอ้ยอ่านบ่จำบ่ได้แล้ว
สวนพิจิตตา
เออสวนวิจิตา
ห้วยสำราญ
ห้วยสำราญค่ะ
มามื้อนี้เป็นจั่งใด
เจ้าของไปท่ายจังสันเนี่ยมันดอกไม้หลายๆมากสิไอคลิปเด้อ
เอากระดอกไม้หลายๆตัวนี้
เออบ่ให้เห็นหรอกถ่ายดอกไม้หลายๆพี่น้องเอาบ่นี่หลายคักงามค่ะ
เออ
สวยบ่คะสวยบ่คะ ดอกไม้หลายหลายสวยเฮียง สวยเฮียง แต่ดอกอันเดียว เอามุมนี่คือหลายคนนะ
เอาไปมุมนั่นตัว
มามามาเจ้าของอยู่หันหลังเดี๋ยวพี่จะไป
เอา
เหยียบดอกไม้ท่านตาย
ดีนะเขาบ่มีเก็บค่าเข้าสี่สิบบาท ที่จริงเขามีเก็บค่าเข้าสี่สิบบาทด้วยซ้ำ
สามารถเหยียบต้นไม้
ค่าเสียหายเพิ่นว่า ช่วงนี้เพิ่นปิดแล้วเพิ่นปิดแล้ว
มันปิดมันห้ามฝนนั่นมาดอกไม้ยังพันหลายเนาะ
อ่า
พุ่นพังล่างปอกปอก
กำลังปลูกกำลังปลูก
ปอกนะ สวนวิจิตตาอุดรธานีเด้อค่ะเด้อผู้ใดมาอุดรมาถ่ายดอกไม้นำกันเด้อ เป็นป่าดอกไม้ บ่มีอีหยังสิงามเป็นป่าดอกไม้เด้อ
สอนแต่สีม่วงบ่ไปสีเหลืองนำแหน่
สีม่วงก็สะออนสีม่วงจักบาทแหน่
<laughs>
<laughs> มักแห้งสีม่วงม่วงนี่แหละ
อ่า
ห้องสีเหลือง ให้พี่กันเด้อ เจ้าของคือบ่ให้พี่ทายให้ กันเด้อ
อ่ะไปสีเหลือง
สีเหลืองไปมา
เดินไปเลยค่ะ
อุ้ยดอกอันนี้มันสีแดง
สีแดง อันนี้เขาเอิ้นดอกหยังก็บ่รู้เอิ้น
อุ้ยอันเดียวกันนั่นแหละ
แม่นบ่ พันธุ์เดียวกันนี่แม่นบ่
แต่ว่ามันเป็นอันแบบที่ว่า โอ้หมุนเข้าไปรถข้างหัวมันเปียกไปแล้ว
ได้ก็ได้อาบน้ำมันตัว
อุ้ย อุ้ยสีนี่งามเนาะ
อืม
พี่น้องสีนี่งามหลายนี่สีนี่ ลกเอาจากต้นซะวะ
<laughs> เอาไปปลูกอยู่บ้าน
ไปปลูกอยู่บ้าน <laughs> สวยไหมคะสวยไหมดอกไม้ไม่ใช่คน
<laughs> ดอกไม้สวย คนก็สวยเพิ่นว่า
ดอกไม้สวยคนไม่สวย ป้านี่ก็ได้อีก ตานี่หน่อย ตานี้หน่อย
โอ้ยดอกดาวเรือง
ตานี้หน่อย เพิ่งเพิ่งยัน
สวยสวยสวย
เพิ่งยันทรยศเพิ่ง
ระวังเด้อ <laughs> บินมาบ่รู้ตัว
เพิ่งยันทรยศกันนะ
บินมาไม่รู้ตัวตอดดับเลยเลย
ขอลองเยอะๆ อีหยังสิเกิดขึ้น
<laughs>
เพิ่งมาแบบทรยศกันอีหยังจะเกิดขึ้น ดูงามโพดงามเหลือเนาะ
อืม
มันเป็นพันธุ์ที่แบบเป็น
พันธุ์ใหญ่บ่บ่ใหญ่ปานใดเดะเนาะ
เป็นก้อนเป็นก้อนแล้วเนาะ แต่ว่าเอาไปปลูกก็บ่เกิดนะเพราะว่าขั้นมันอัน เจ้าก็ต้องเอาไปเฮ็ดจังไดล่ะไปแยกออกเออตัวผู้ตัวแม่
นี่เขาจะไปขายหรือเปล่า ตัดขาย
เออนี่นี่ย่านแม่ดิ
ตัดดอกขายไปร้อยพวงมาลัย
อืมได้ห้อยเขาเจ้าเก็บมัน ป้าได้น้องมันเป็นสีส้มๆ
มันบ่มี มีแต่ดอกเหลืองหมด
ป้าหมองอื่นเจ้าอื่นพุ่นน่ะ
เจ้าอื่นมีแต่ดอกหงอนไก่แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีนะคะ สวนมีแต่เดือนมกรานะคะ เดือนมกราไปหาเดือนเมษาเท่านั้นเอง อยู่ประมาณนี้แหละที่มีที่ให้เชยชม
เอ้า ตอนนั้นเฮาถือเอาก๋วยเตี๋ยวเฮาบ่
อยู่กับไอ้หลังแคป
กินแล้วยังบ่พอใจยังเอาอีกเด้อ
<laughs>
อุ้ยอากาศมื้อนี้แม่พี่น้องเอ้ยฝนแหมพูดอ่ะ
เพิ่นมาป่าดงพงไพรกับสวนดอกมุงดอกไม้
มาดงพงไผ่ ไปดงพงไผ่ ดอกไม้ในสวน ยังก็ร้องบ้างเด้อ
หืม <laughs>
<laughs> ที่หอมอบอวน ร้องบ่เป็น
อ้าย เพลงเก่ามากร้องไม่ได้เลย <laughs>
ร้องไม่ได้เลย จำไม่ได้เลยจำซีนไม่ได้เลยค่ะ อู้อยากเป็นดอกไม้เด้เกิดสักใดก็ให้เป็นดอกไม้สวยงามเลยเด้อค่ะเด้อ คันแดดจักหน่อยคือสิงามเนาะเนาะ
งามงามงาม แต่ว่าบังเอิญมีแต่สวนนี้สวนเดียวเลยที่เพิ่นมีดอกให้
อ้อมประเทศไทยแล้ว
ดอกอื่นมันบ่มีแล้ว ไอ้สวนอื่นบ่มีแล้ว
ก็หน่อยเนาะ
เออ
เฮาออกไปซะเฮา
ไปะ
เฮาสิไปทางไหน
งั้นก็กลับขาเดิมนี่แหละ ที่เดิม
ที่เดิม เอามาให้ทายเอาเจ้าของย่างไปหาน้ำมา
เอาคือว่าจังซั่น
โอ้ยอยู่ป่าดอกไม้ดูนั่นเข้าไป
เอาปลาดอกไม้
เข้าไปสิคะอีหนูห้านาทีเองนั่งลงหน่อยมันจะได้สวย นั่งลงด้วยเออสวยงามแล้วนั่นเห็นบ่รักษมนชาแนลนะคะ
มาเที่ยวพอแห้งแล้ว
บ่
ได้ดอกนี่ดอกนี่แหละปลานี่สวนนี่สวนเดียว
ย่ามใดแกโอ้อันมือนี้เฮาล่ะติ
ฮะ มีสวนนี่แหละส่วนมากไปวัดไปบ้าน <laughs> สวนดอกไม้ต้องมาเดือนมกราเดือนปีใหม่พอดีเด้อค่ะ
โอ้ย วัดไปว่า ไป
ดอกไม้สวยมาช่วงเดือนมกรานะคะ
เฮาสิบ่ได้ไปทำคอนเทนต์อิหยังสันเขื่อนอยู่แถวนี้ <laughs>
ช่วงเดือนนี้ก็มีแต่เขาว่า
เว้าเล่นนะคะเด้อเว้าเล่นได้อย่าว่ากันเด้อ
อ่า ต่อไปเด้อค่ะ จะเป็นคอนเทนต์นะบุญบั้งไฟนั่นแหละ
<laughs> บนบังไฟติ
ไป บุญบั้งไฟของเรานั่นแหละ เดือนนี้มีแต่เดือน
พอแล้วเนาะหานาทีเนาะ
พอแล้วพอแล้ว
แค่นี้เด้อค่ะเด้อคลิปนี้ผู้ สาวอุดรชาแนล ก็ลาคลิปนี้ไปก่อนเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะคุณไปแล้วอีนางอันนึงคุณ คลิปหน้าพอกันไหมเด้อค่ะเด้อ